ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ รักษาแดนกลางแมนยู มิดฟิลด์พลังม้า มาเซล ซาบิเซอร์ ขณะที่แฟนบอลกำลังคลึงขมับกันเพราะเสียอีริคเซนกันไปยาวๆ เทนฮากกับทีมงานซื้อขายที่ตอนแรกเนี่ยกะไม่ซื้อแล้วก็ไปจัดคนนี้มาได้ครับ มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียศิษย์เก่าราฟ รังนิก อดีตกัปตันไลป์ซิกตอนนี้อยู่บาเยิร์นมิวนิกขอเสียงปรบมือให้กับพี่เทียรี่ เฮ้ย ผิด พี่จอห์นนี่เดปเฮ้ย ผิด พี่มาเซล ซาบิเซอร์ เฮ้ย ถูกแล้ว น่าจะได้สักยิ้มเหรอวะ อีริคเซนออกจากสนามพร้อมไม้ค้ำยันหลัง FA คัพรอบที่ 4 พอโดนแอนดี้แคโรกองหน้าริดดิ้งเข้าแท็กเกิลแบบถอนรากถอนโคน แบบนี้กลางแมนยูไนเต็ดยวบยาบแน่นอนครับ พออีริคเซนเป็นตัวจริงมาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานจับต้องได้ ทางสโมสรรายงานคร่าวๆว่า ตอนนี้เจ็บยาวอาจจะพักจนจบซีซั่นแมนยูไนเต็ดเสียอีริคเซนไปแบบนี้เสียหายหลายแสนครับเพราะดอนนี่ฟันเดอร์เบกตอนนี้ก็บาดเจ็บอยู่อีกคน จะไปฝากความหวังไว้ที่แม็กโทมิเน่นั่นก็มันไม่ใช่คำตอบอะครับ มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังพิจารณา ดึงกองกลางเข้ามาเสริมทัพอีกหลายคน โดยมีตัวเลือกคือเตเลมอนที่เหลือสัญญากับเลสเตอร์อีกเพียง 6 เดือนครับ ส่วนอีกรายคืออิสโก้กองกลางชาวสเปน ที่ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังเพิ่งถูกเซบีย่ายกเลิกสัญญาเมื่อเดือนธันวาคมฮุสเซมอูอามิดฟิลด์ของโอลิมปิกลียงซาอุลนิเกสของแอตเลติโกมาดริดและยานิกคาราสโกดาวดังของแอตเลติโกมาดริดเหมือนกันครับแต่สุดท้ายเทนฮากใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัวกับบาเยิร์นมิวนิกเพราะแต่ก่อนเขาก็เคยทำงานอยู่ที่นั่น ช่วยประสานงานว่องไว กลายเป็นมาเซล ซาบิเซอร์ที่เขาล็อกเป้ามาในดีลยืมตัว ไม่มีสัญญาซื้อขาด นักเตะก็มีใจมาแล้วครับเพราะระหว่างที่ทางสโมสรยังคุยกันไม่จบ เขาบินมารอที่แมนเชสเตอร์เลย โดยที่ไม่ต้องรอถึง 48 ชั่วโมง ไวกว่าทีมงาน Photoshop ของแมนยูที่จะปล่อยภาพทันซะอีก มีรายงานว่าดีลของมาเซล ซาบิเซอร์สามารถปิดการเจรจากันอย่างรวดเร็วเพียงแค่ราวๆ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นครับ บางครั้งในชีวิตคุณต้องตัดสินใจครั้งสำคัญอย่างรวดเร็ว ซึ่งตั้งแต่วินาทีที่ผมได้ยินเกี่ยวกับโอกาสครั้งนี้ ผมรู้ทันทีว่ามันเหมาะกับผมจริงๆซาบิเซอร์เขาไม่ปิดบังว่าเขาเนื้อเต้นใจเต้นที่ได้มาที่นี่ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาอยากทำงานร่วมกันกับเทนฮากด้วยครับ เขาวางเป้าหมายหลักๆไว้แล้ว เขาชอบการแข่งขัน เขากำลังอยู่ในช่วงพีคสำหรับการเป็นนักเตะ ตรงนี้ที่เขาพูดไม่น่าใช่ฟอร์มนะครับ น่าจะเป็นอายุมากกว่าที่เขาหมายถึง ซึ่งมันทำให้เขาต้องการชนะ เขาบอกว่าประสบการณ์และพลังงานสดใหม่ที่เขาพกมา จะสามารถนำมาช่วยให้สโมสรบรรลุเป้าหมายในซีซั่นนี้ให้ได้ สุดท้ายคือความตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นที่นี่ และต้องการแสดงผลงานให้แฟนแมนยูไนเต็ดได้ชื่นชมกัน เขาเป็นชาวออสเตรียครับ พ่อของเขาเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อน เล่นในระดับตัวทีมชาติออสเตรีย ในตำแหน่งสไตรเกอร์ พ่อเขาสอนให้รู้จักกับฟุตบอลตั้งแต่ยังไม่หัดเดิน เขาสืบทอดพรสวรรค์ของพ่อ และเริ่มคุ้นเคยกับโลกของกีฬาอาชีพตั้งแต่อายุยังน้อย เขาไม่ได้ตัวใหญ่หรือแข็งแกร่งที่สุด แต่เขามีเทคนิคและทักษะที่ยอดเยี่ยม เขาเคยเล่นในกับสโมสรระดับท้องถิ่นของออสเตรียไต่ไปจนถึงระดับบน โค้ชสมัยที่เขายังรุ่นๆบอกว่าเขามีความมั่นใจและความเชื่อมั่นสูงมาก เขาเกลียดการพ่ายแพ้ แม้แต่การแพ้ในสนามซ้อมก็ทำให้เขานั้นเจ็บปวดได้ นักข่าวเคยสัมภาษณ์เขาตอนที่เขาอายุ 13 หลังจากที่ทีมของเขาชนะบอลโรงเรียนมาได้ เขาบอกกับนักข่าวว่าอนาคตเขาจะได้เล่นในลีกบุนเดสของออสเตรีย และต่อไป เขาจะได้ย้ายไปเล่นในต่างประเทศ ต่อมาเขาก็บอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาเดินหน้าในอาชีพนี้ได้ดี สามารถสรุปได้คร่าวๆว่ามีความมั่นใจได้ แต่ไม่ทะนงตนจนเกินไป เพราะเขาเคยเล่นในแบบที่อยากเล่นมาแล้ว นั่นไม่ได้ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขาเชื่อว่าต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับคำแนะนำแม้ว่าจะไม่ชอบก็ตาม เขาเคยบอกว่าคุณจะเก่งขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรับคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์มาใช้ และต่อมาเขาย้ายไปเยอรมันไปร่วมทีม RB ไลป์ซิกเซ็นปุ๊บถูกปล่อยยืมปั๊บ โดยเขาถูกส่งไปที่เรดบูลซาบวก แสดงฟอร์มโคตรโหด และกลับมาที่ไลป์ซิกในปีต่อมา ก่อนหน้านี้ซาบิเซอร์เป็นที่รู้จักในฐานะตัวบ่นเขาบ่นใส่ทุกคนที่จ่ายบอลให้เขาไม่ดี หรือเล่นไม่ได้ดั่งใจเขา หรือทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้มุ่งมั่นเท่าเขา แค่มีคนนอนดึกกว่าเขา เขาก็คิดว่าเป็นคนไม่รับผิดชอบแล้ว ดูเป็นคนขี้หงุดหงิดเหมือนกันนะครับเนี่ยเล่ากันว่าความหงุดหงิดง่ายของเขาเนี่ยทำให้เขาเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งระหว่างการฝึกซ้อม นั่นทำให้ลาฟลังนิกถึงกับต้องยุติการฝึกซ้อมในวันนั้น เขามีบุคลิกที่หลากหลายครับ ซึ่งสะท้อนถึงคุณสมบัติที่กระตือรือร้น เขาทะเยอทะยานอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะที่บางคนวิจารณ์เขา แต่คนอื่นๆ ก็รู้ว่าสักวันหนึ่ง เขาจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในสนาม เขาเล่าว่าเขาไม่เคยต้องการทำร้ายใคร ทั้งหมดคือแค่อยากชนะเกม บางทีเขาทำบางอย่างที่ไม่น่ารัก และบางทีเขาก็เสียงดังขึ้นและก้าวร้าวขึ้นเล็กน้อย แต่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันเป็นผลมาจากความมุ่งมั่นที่เขาจะทำ มีเหตุผลและมีความตั้งใจที่จะชนะ และการเติบโตในขั้นต่อๆมาของเขาเป็นไปในทางที่ดีขึ้นครับ จนในที่สุดเขาก็สามารถสร้างสมดุล ระหว่างความทะเยอทะยานกับทัศนคติที่ถูกต้องจนได้ ตอนที่เขาเล่นให้กับไลป์ซิกเขาเป็นผู้เล่นสายคุณภาพ ยอดยิง ยอดจ่ายอยู่ในระดับเดียวกัน 229 นัด เขาทำไป 52 ประตูกับ 42 แอสซิสต์เขาไม่ได้คล่องจนมองไม่ทัน หรือใช้ความเร็วสูงเพื่อทำลายล้าง นั่นไม่ใช่จุดขายครับ แต่เขามีลูกยิงไกลที่ว่ากันว่าดีมาก ลูกนิ่งก็ทีเด็ดสร้างแอสซิสต์ได้เยอะ ในเว็บไซต์ทางการบุนเดสบอกว่าฟรีคิกสังหารในช่วงเวลาบีบคั้นของเขา ชวนให้นึกถึงเดวิดเบคแฮม นอกจากนี้พลังงานของเขามีเยอะมาก ลูกขยันก็มีติดตัว เล่นแนวคุมเกมแดนกลางได้ดี เขาไม่หลบหลีกการเข้าปะทะ และเขาสามารถรับบอลภายใต้ความกดดัน มองเผินๆตำแหน่งของเขาคือมิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่าเบอร์ 8 เขามีเซนส์บอลเกมรุกที่ดีครับ บางสายตาก็มองว่าเล่นกองหน้ายังได้เลย เขาเล่นเกมรับได้ บางครั้งจะเห็นว่าจุดยืนของเขาเนี่ยย้ายไปย้ายมาหลายแห่ง สามารถเล่นได้หลากหลายบทบาท ไล่ตั้งแต่ deep lying playmaker มิดฟิลด์ box to box หน้าต่ำเขาเคยเล่นริมเส้นมาแล้วด้วยครับ คือวางตรงไหนก็ได้อะเขาเข้าใจคอนเซปต์ของการ pressing นี่คือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดกำลังต้องการ ทักษะอื่นถือว่าไม่เลวครับ จ่ายดี ครอสดี ช่วงปี 2020 เขาเคยมีข่าวกับสเปอร์และอาร์เซนอลบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมงและทางแมนยูไนเต็ดเองก็ด้วยครับที่ให้ความสนใจ แต่หลังจากที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโร ได้กลับมาร่วมงานกับยูเลียนนาเกลมันอีกครั้ง เขาจืดไปเลยครับ แห้งไปเลย เงียบๆ จางๆ เบียดขึ้นตัวจริงไม่ไหว ไม่ค่อยได้เล่นเต็มๆ นั่งสำรองซะมากกว่า ซีซั่นนี้เขาได้สัมผัสเกมไปแค่ 14 นัด โดยได้ลงตัวจริง 7 เกมจาก 18 เกมในบุนเดสลีกาทำได้ 1 ประตู 1 แอสซิสต์แบบว่าฟอร์มตกฮวบฮาบเลยครับ ไม่องอาจเหมือนสมัยเล่นให้กับไลป์ซิกแต่ทางแมนยูไนเต็ดก็เริ่มทาบทามมาแบบเงียบๆมาพักหนึ่งแล้วครับ จะเอามาให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม และจังหวะนี้อีริคเซนเจ็บพอดี ก็ถือว่าสมพงษ์กันได้มาร่วมงานกันในที่สุดครับแมนยูไนเต็ดเคยทำการค้ากับบาเยิร์นมาแล้วครับดีลเด่นๆคือโอเว่นฮากิฟตัวนี้ดีจริง เล่นได้งามๆปีแรก แต่กระดูกแก้วต่อมาก็เจ็บหนักและเรื้อรัง 3 ปีสุดท้ายในสัญญาแทบไม่ได้เล่นเลยครับ ปีละนัด 2 นัด ในที่สุดก็ต้องออกจากทีมไป และไม่เคยกลับมาเป็นตัวมากด้วยคุณประโยชน์ได้อีกเลย อีกคนคือชวายสไตเกอร์ตัวนี้พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วครับ แต่ระยะเวลาที่มาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนั้นยังพอมีฟอร์มบ้าง แต่ไม่ได้สร้างความแตกต่างในเกมได้ในระดับที่เคยทำได้ครับซาบิเซอร์มีความสนใจและงานอดิเรกที่รวมถึงการใช้เวลากับธรรมชาติ เขารักสัตว์และออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ และสมาชิกในครอบครัว ตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ยิ่งหลังจากการเกิดของลูกสาวเขายิ่งเห็นได้ชัด เขาเรียนรู้มากขึ้น เข้าใจความเป็นปัจเจกมากขึ้น เขาเคยบอกว่าวินัยและการทำงานหนักนั้นสำคัญมากครับ เขาไม่ได้เปิดซองขนมมันฝรั่งทอดมาหลายปีแล้ว เขาเข้านอนก่อน4 ทุ่ม กินอาหารที่มีประโยชน์และลงมาซ้อมมาเล่นให้เต็มที่แบบวนไปซาบิเซอร์เป็นประเภทที่ไม่เว่นเวอร์จะคุยอะไรก็คุยมา สั้นๆ กระชับได้ใจความ ทุกคนที่ได้พูดคุยกับเขา สัมผัสได้ถึงความตรงไปตรงมา นั่นบ่งบอกถึงเกมการเล่น และสไตล์ความเป็นผู้นำของเขา นี่คือเรื่องราวที่เราเรียบเรียงมาครับมาเชล ซาบิเซอร์ถ้าชอบตัวนี้จัดมาครับคนละเม้นถ้าไม่ชอบก็เม้นได้ครับ แต่ถ้าแชร์คลิปให้เราก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ